มะม่วง มันแก้ว ราดใส่
ใส่อะไรเนี่ย ใส่น้ำจิ้ม แจ่ว ใส่แจ่ว ใส่แจ่ว อันนี้แจ่วกะปิ อันนี้บักพริก นี่กะปิ กุมภาชอบอันไหน นี่อันนี้กะปิ
เอานี้
เอาอันนี้ อ่ะ เอามา เอากุมภา ของกุมภามันแก้วนะ
โอ้โห
อันนี้ห่อละ 5 บาทเด้อเนี่ย ห่อละ 5 บาท
อยู่ที่หน้าโรงเรียน
อยู่ที่หน้าโรงเรียน
สองอัน 10 สามอัน 50
ใช่แล้ว สองอัน 10 ดิ อ่ะ ราด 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 ราด
มาพอแล้ว
เออ <laughs> มันมีไก่ด้วยนะครับ นี่ตามธรรมชาติเลยเด้อดิ โอ้ มีไก่พร้อม
มันตีนะ ไอ้ต่อยหันหน้าเลย
เออ มีไก่พร้อม ไป <laughs> เอาขึ้นสูงๆ ไว้ ยืน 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 เออ ยืน ยืน นี่ยืน
โอ้
ยืนตรงนี้ดิ เออ ยืน เออ ละ มีเพื่อนครับ เพื่อนจะมากินด้วย
ไหน
นั่นไงเพื่อนเราอะ
แม่ใครอยู่ข้างหลังอะ ไอ้ไก่บ้า
อันนี้บักม่วงนะครับ นี่บักม่วง
ของพี่มาได้ที่ 2 ได้แถวเลย
เหรอ นี่บักม่วงเด้อ
ร้องเพลง <laughs> ร้องเพลง วันน้ำนมคือวันแม่
เออ บักม่วง เห็นปะเนี่ย
มะกาว
มาไก่ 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 นี่บักม่วงเด้อ โอ้ เปรี้ยวอ่ะ มะม่วงอ่ะ มะม่วงส้มเด้อ มะม่วงส้ม นี่
อันนี้มะแก้ว มาชอบกินประจำ
อื้อหือ รสจัด นี่ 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 มะม่วง
ต้องขาจบเลยกินน้ำ อันนี้พริกเยอะนะเนี่ย ดู
เดี๋ยวใส่พริกเยอะนะเด็กๆ กุมภาโตแล้ว กินพริกได้ เอ้ย ไป ไอ้เพื่อนเรา ไล่เพื่อนออกไปหน่อย
อยากโดนไหม
มา นะ มา
น่ากิน
แซ่บครับพี่น้อง แซ่บ
แซ่บไปด้วยหนึ่ง
อ่ะ ลุย